ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ขอให้ปีใหม่นี้เจอคนที่ใช่นะคะ ขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขมากๆนะคะ กินอิ่มนอนหลับกินอาหารครบห้าหมู่ แล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาและที่สำคัญอย่าลืมเอาเงินนั้นมาเปย์ 4EVE ด้วยขอบคุณค่ะ
Happy New Year มีความสุขมากๆนะคะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ปีเก่าผ่านไปก็ช่างมันนะคะ ปีใหม่เริ่มใหม่ ขอให้มีแฟนใหม่ ขอให้มีเงินเข้ามาใหม่ๆ ขอให้มีงานใหม่ ขอให้ <laughs> ขอให้มีแต่เงินไหลเข้ามานะคะ ถามว่าอวยพรคนอื่นไหมไม่ค่ะอวยพรตัวเองทั้งนั้นเลยพูดเล่นนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่เรียนหนังสืออยู่นะคะ ตั้งใจเรียนเด้อ ส่วนใครที่ทำงานนะคะก็สู้ๆ
ขอให้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ดีมากๆ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา เราจะจับมือผ่านปีนี้ไปด้วยกันนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมตาม 4EVE ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ก็ขออวยพรทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆปังๆเฮงๆนะคะ happy happy นะทุกคน
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ ปีนี้ของตัวเองนะคะ ขอให้ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้านะคะ ขอให้มีความทรงจำดีๆกับคนที่รักนะคะ แล้วก็ถ้าใครเดินทางไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ขออวยพรนะคะ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ คาดหวังสิ่งใดเนี่ยก็ขอให้ได้ให้โดนทุกอย่างที่อยากได้เลยนะคะ แล้วก็ปีหน้าที่จะถึงนี้ปีต่อไปเรื่อยๆ ก็ยังเจอพวกเรา 4EVE นะคะ
Happy birthday ไม่ใช่ birthday
Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year นะคะทุกคน
Happy New Year ค่ะทุกคน
Happy New Year นะคะทุกคน
Happy New Year นะคะทุกคน
บ๊ายบาย We wish you a merry ไม่ New Year.